ับันนี้เป็นครั้งที่96ซึ่งตรงกับวันที่13กุมภาพันธ์2569ข้าพเจ้าแค่ประจางันนพนทัตนนาหัดรัตนันท์หนึ่งขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจฉรยะบูชาแด่องค์พระคัมภีริเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เชอราตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาน้มโมทนาในการสวดสาธ ข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตาไตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายยายวนต่อไปโปรสวดชุมนมเทวดา เทวดาสมันตาจักกาวารีส่วนตราคันนตุเทวตาสัทธามมาวมนิราชันสาสนันตุสักขโมคะทางสักเคการเมตโรเปคิริสิขาลัตเตจันจาริเควิมาเนทีเพระเตจคกาเมตโรวนาคาหัเดเคหาวตุมหิเขตเตภุมาจยันตุเทวาชลาธราวิสเมย์าคันทันาคาทินทตาสันติเกยยามุนิวราวาจานังสัทโวเมสนันตุธรรมสโณกาโรอายมัทันตาธรรมสโณกาโรอายมัทันตาธรรมสโณกาโรอายมัทันตา บทสวดนมักการสิทธิคาถานโม,มตัสสะปะกวาโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโม,มตัสสะปะกวาโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะกวาโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคัถานัติเมสระนังอัญญทุโทเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานัติเมสระนังอัญญธมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานัติเมสระนังอัญญังธรรมโคเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมหนตุสัพพทานัติเมหากนังอัญญธโมเมสนังตะรังเอเตนกสัจจวัชเชนะสดทิเมานตุสัพพทานัติเมะนัธโนังวะริตวัชเชะสดทิมหสัพพทา

เมื่ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเฮกามสัมมายาพระวาสกเกโสวิหารติกับปิลาวตุสเมงมหาวันนีมหาตาพิภูตสังเคนาสัิงพัจจมัตเตหิพิภูตสเตหิสเปหวะอารหันเตหิทสัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสเิปิตาหอนติพระกบันตังทัศนายาพิภูตสังคันจะราโขจาตุนนางสุทาว,วาสากายิกานางเทวนาเอตตาทาโฮ ยามโขภาควาสเกสุวิหารติกาปีและวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเขนาสติบัจมาติพิคูสเตหิสเเหวะอรหันตหิทัสหิจาโลกะธาตุหิเทวตาปิเยนะสันติปิตาไอหนติพะควาตังทัสนายะพิคุสังคันจายันตุนะมยามปิเยนะภาควาเตนุปัสสังกามยามาอุปัสสังกามิตตวะภาควัโตสันติเกปเจกาคาถาภาสยามาติอัตโภตาเทวตาภาสยาถาปินะมัพละวะ ปุริโสตสัมมันติตังว่าหังภา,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 าสา,าสสเ,ททเสรยะาภาษาต่างว่าหังสัมมิเชยวะเฉยวะเอวะเมวะสทาวะเศสุเทเวส่วนตระหิตาปะคะวะโตปะตุระโบรตโวปะตุระหังสุอัจฉโหตาเทวตาปะคะวันตังอภิวาเทตบไอยกาบันตาอัทังสุ เอกาบันตาทิตาโขเอกาเทวตาปัจวโตสันติเกอิมาคาถางอาภาสีมหาสมัยโยปวนัสสิมีเทวกายาสมาคตาอาขตัมหาอิมานธรมะสมยังมคิตาเยวาอราชิตาสังคันติอาตโขอ布拉เทวตาปัจวโตสันติเกอิมาคาถางอาภาสีตรันตาพิโกสมาธาหังสุจิตตาอตโนจุกะมะกังสุสาราเีวานตรานิกาหิตวายชุยานิรักขันติปันธิตาติ อาตะโขอัปปาาเทวตาปะกะวตโตสันติเกอีมังคาถังอภปาสีเจตวากีนาเจตวาปาณิกังอินทากีลาโอหะจามาเมชาเตจเลนติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อัตโคอปารณเทวตาภระกัมมตตสันติเกียิมาคาถังพระพาชิเยเกจิกุตังสารานุกตาเสนาเตกามิสันติอภัยยะผู้มิงหายยะมนุสังเทหังเทวกายยัคปริอุเรนสันติติอัตโขพคะกวาเตภิกขุอมันเตสิเยปุเยนาภิกเวทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติทัาฐานรัสนายะภิกขุสังคันจายปิเตภิกขเวอหิสุอัติตามัทนาอราตโตสมาสมุทธาเตสัมปีพคะวันตานาอินตปรมาเยวะ สันนิปริตาเหตุสงศยาถาปีมหาเอตาระหีเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทนาอรหันตสตัสมมาสัพุทธาเทสัมปีพระวันตานาอิตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาพระวิสันติสยยาถาปีมหาเมเอตาระหิเอติคิษมิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทจิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกาโรธาสัพพมิสามิติ พะเอวัพันเตติโกเตพิกูประครวตตประจัสโสสมพครวาเอตาทาโลจาสิโลกะมนุษย์กษามมิอัตถิ ยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตายคีริคัปปะรังพิฏตาสมาหิตาปุถุสีหาวาลตีนาโรมาหังสาพิสัมปุโนโอทาตามานาสาสุตาพิปัสสนามนาเวลาบิเนปัสสเตตาวะเนกะปิอวัตเวตโตมันติสตาสาวะเกสาสนีรติเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทัภิกโวเตจัตตปามากาโรสุตวะปุถุศาสาสนังเตสัมปัตุระหุยานาอานุสนาทัสนังอภปเกต สตามัทคุงสหัสสังสอาถาัตาลิงสตางัเกศสหสสานามนุสานัตมัทักษงอาอามนุสานะมัทักษงอาเปเกนตัมัทคุงทิสศสภาภุราอะอภุงตจ่าสภาอภิญญาญาวะวะกิตวานาจักุมาตตัวมัตยสตาสวะเกศสันนิรเตเทวกายาภิกันตาเทวิชนาธาภิกโวเยโวหังกิตายิสามิมิราหิอนุบุปโสรสตาศหาสาวะยาคับุมลาตปีระวัตวะอิจิมันโตชติมันโตนาวันโตสัสน สหาสายมาวิตายาขันะตวัตที่มันตติมันตวนาตสิโนโมทามานาพิกามุิคุณาสมมิติวแนาสัตยากีาติสหสายาขนาะตวัติโนที่มันโตสติมันโตวนาวันโตสสสิโม <c oughs> <c oughs> พีคุณาสมิธิงวนางเจเตรัสสารสานักยาขานนาตวรรนิโนที่มันโตเมันโตวานามันโตศินนวธามานาพิกมุงพี่คุณาสมิธิงวนาเวสานิตาปะจจายตายาขานนาตวรรนิโนที่มันโตเมันโตวนามันโตศสินวธามานาพิกมุงพิคุณนาสมิิงวนางภูมิโรราชาไกภูมิีโรราชากรอโคเบโปลาสานิเวสนาง วินโยนางสตาสหัสสงยานคะนางปายุปรปาสติคุณเพโรราชาคาหิราชาคาหิโกสลประกาศสมิติงว่านางบริมาณจติสัมราชาตตระโตประสาสติคณะพระนางทีปติมหาราชายศสิโสคุณตาปิทักษ์ปะหะโวน้าหนามาวหาพลาทิมันโตชติมันโตหน้ามันโตศสิโนพระามานาพิการมุพิกคุณนางสมิติงว่านางราคินันจติสังราชวิรุณหตประสาสติคุณพานานาทิปติมหาราชายศสิโสคุณตาปิทักษ์ปะหะโวน้าหนามามหาปลา it is มันโตสุติ connect, มันโตวันนามันโตสศสีนอมรธามานาพิการมุงพิคุณาสมิติงว่านางปฏิมาจัตย์ที่สามราชาโลกปะโกภาษาสตินาคณะที่ปฏิมหาราชายศศิโสพุริตาถุพุรตาปิตัสาปะฮะโวนทนามามาภารายที่มันโตสุติมันโตวันนามันโตสศสีนอมรธามานาพิการมุงพิคุณาสมิติงว่านังอุนตระรันจัตที่สามราชาคือวิโรตตาภสาสติยคานาที่ปฏิมหาราชายศศิโสพุริตาปีตสะปะหาโวอินทนามามหาภารายที่มันโตสุติมันโตวันนามันโตสศสีนอมรธามานาพิการมุงพิ โททักยีเนนะเวโรหะโกเปชิมีนะเวโรประโขโกเวโรตระังที่สังจัตรโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิ่สาทันพัทธลามนาทางสุวรรณกะปิละวัตเวติสามายาวิโนทาาัสาปุวจาณิกาสตามายากุเรนตุวะเรนตุวิภูาจาริภูจโตสหจันทโนโงกามาเซโตจักินโนมันดุนิมันดุจปานโนปานาโทโอปปันโน,โนโจะเทว,วสุโตจะมาตาลิจ,จิตนตาเสโนจะกคันทัพโหนโรราชาชโนโนสโพ คูปัญจสิโคเจวะทิมพัลวุริยวัชไสเตจเนจราชานนกันธภาสาราชุพีโมทวนาปิกามงพิกุลนางสมิติงวันังอาราคูอาตาคูนภาษานาคาเวสลาสหัตชกากรรมลาสตาราอาคูปายาคาสหายติพิยามุนาตาตาตาจ่าอาคูนาคาเยสสินนเอราวัณมหานาโคโซปราคามิติงวันัง เยนะคะราเชสาสาหันติทิพาสทิชาปักิวิสุทธาจักโูวิหายาสาเตวะนามะชาปตตาจิตตาสุปนัยติเตสานามังอภัยยันตานาคราชานามาสีสุปันนาโตเขมามากาสีพุตโตสันหาหิวจายุปะวหายันตานาคสุปันนาสารณะมากังสุพุตังจิตตาวชิระหะเทนะสมุตังอสุราสิตาพระตโรวัสวัตเสติที่มันโตยัสเซโนกัลละกัญชามหาพิสมาอัสรธานลวิคัสาวิปาจิติสุิติจจปะหาราโทนะโมจิสหัสันตะก พระิพุต,ตานาสัพเวโรสเพเวโรจนามากาจันนิตวาพระฤงษ์เนาลาหุพธามมปาข้ามองสมโยธานิปันตะเตพิกุนางสันติงวะนางอาโปตเทว,วาปัทภิจะ เตโชวายโยตธาเขมวโรนาวโรนาเทวาโสมุจยาสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอากูเจวายสัสนโนแทสิตาสตากายยาสเพเนนาตวติโนอิติมันโตสุติมันโตวนาวมโตสัสนโนโมทามานาภิกกรรมภิกุณาสรมิติงวนาเวตุสเทวาสาริจะอาสมาจเตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามากูปรากิตาสุเดนสุปนิสาเทวาสุริยามากูปรากิตา